สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดปีชวดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสแน่นอนนะ แล้วก็ส่งผลดีด้วยนะคะ คนที่เกิดปีชวดเป็นคนที่เก่งเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของการหาเงิน หรือการบริหารการลงทุนนะ หรือว่าเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ ก็ทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีชวดด้วย แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือนะคะ ในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะ เรื่องของทักษะต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งยังเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องนะ ทำให้คนที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ส่งผลดีมากๆเลย ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน อาจจะเข้ามาสร้างโอกาสใหม่ๆ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจในตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ยังก็เป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงเรื่องของงานนะคะ เพียงแต่ว่าการทำงานหรือการเริ่มต้นในตำแหน่งนี้ต้องทำความเข้าใจกันให้มากนะคะ หรือต้องปรับนะคะ ความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆ เข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานเลย แล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วย คือต้องมองว่าตำแหน่งผู้ใหญ่อะเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการทำงานทั้งสองตำแหน่งเลย เพียงแต่ว่าตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะให้นะคะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าอยากมาลองทดลองงานเหรอ อยากจะเข้ามาทำธุรกิจเหรอ หรืออยากจะเข้ามาฝึกฝนอบรมงานก็เข้ามาเลยนะ แต่ก็เป็นเหมือนกับเป็นไปเป็นลูกจ้างประมาณนี้นะ เข้าไปเริ่มต้นงานได้ แต่ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานหรือให้ตำแหน่งสูงสูงนะสำหรับคนที่เกิดปีชวดด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะก็เป็นตำแหน่งนะที่จะเข้ามานะทำให้เกิดโอกาสทั้งเรื่องงานและก็การเงินด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะ คนในบ้านก็จะประสบความสำเร็จด้านการทำงาน มีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็ว หรือมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จต่างๆในตำแหน่งของตัวร้านนะคะ ก็จะมีลูกค้านะคะ เข้ามาติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะ ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานน่าที่จะเติบโตมากขึ้น แต่คนที่เกิดปีชวดนะคะ ต้องไปนะคะ ตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้าน ตำแหน่งไหนที่มีรอยแตก รอยรั่ว รอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไข โดยเฉพาะคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะ ต้องดูด้วยว่าต้นไม้บังหน้าบ้าน บังหน้าร้านหรือเปล่า ก็ตัดตกแต่งให้ต่ำลงมา หรือว่านะคะ ต้นไม้นะคะไปพัวพันกับสายไฟหรือเปล่านะ นี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของไฟช็อตไฟดูดด้วย อันนี้ให้ไปทำการปรับปรุงนะคะ หรือไปดูแลละกันนะคะ แต่ถือว่ายังไงบ้านก็เป็นบ้านที่ส่งผลดีร้านก็ยังดึงดูดเรื่องของการค้าการขายนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆ ญาติพี่น้องมีเงิน ญาติพี่น้องรวย นะคะ รวมถึงนะอาจจะนำข่าวดีหรือนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้ด้วยนะคะและตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่น่ารัก บริวารที่ใจดีนะคะ เข้ามาสนับสนุนดวงด้านการทำงาน และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ น่าที่จะนำความสุขนะคะ หรือเข้ามานะคะนำในเรื่องของโชคต่างๆให้กับคนที่เกิดปีชวดด้วยนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่อาจจะเข้ามานะคะ อุปถัมภ์ดวงนะคะ เรื่องลูกเรื่องหลานนะ หรือเข้ามาให้ความรักความเมตตาหรือความเอ็นดูนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่สร้างความสุขให้กับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนนะก็เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ต้องระวังปัญหาเรื่องของเอกสารหรือการประสานงานกัน จะทำงานหรือจะประสานงานร่วมกันต้องมีการพูดคุยสื่อสารกัน ไม่ใช่ว่าไม่พูดคุยกันเลย มันจะร่วมงานกันไม่ได้ หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการประสานงานกันต้องพูดคุยกันต้องวางแผนกัน หรือต้องทำการประสานงานกันให้เกิดความลงตัว จะทำให้ธุรกิจการงานนะไปได้ไกลนะคะ ตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคนผิวสองสีนะ หรือคนผิวคล้ำเข้ามาให้การช่วยเหลือ ต้องมองว่าคนที่เกิดปีชวดเนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวเก่งนะคะ หรือว่ามีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออยากจะเคลื่อนไหวนะกับเรื่องของธุรกิจค่อนข้างมาก ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะ น่าที่จะมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีชวดด้วยการทำงานของคนที่เกิดปีชวดนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ มีอิทธิพลของไพ่การงานขึ้นถึงสามใบนะคะ ถือว่างานยังมาก แล้วก็ยังมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้น หรือเรื่องของการประสานงานด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะติดขัดบ้าง หรือเกิดความล่าช้าบ้าง หรือเรื่องเอกสารด้านการทำงานอาจจะต้องไปเตรียมให้พร้อม แต่ถือว่าการทำงานเนี่ยนะคะ ยังเกิดโอกาสหรือก้าวหน้าสำหรับคนที่เกิดปีชวดด้วยนะคะ คนที่เกิดปีชวดนะคะ เดือนนี้นะคะในเรื่องของงานดีแล้ว เราก็ระวังเรื่องของเอกสารนิดนึง แล้วก็เรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกง อันนี้ให้รอบคอบ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบมีโอกาสที่จะถูกคนล็อบบี้บ้างเล็กน้อย แต่มองว่าไม่น่าที่จะส่งผลเสียกับคนที่เกิดปีชวด แล้วก็นะคะ อยากจะให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้อง เรื่องของความขยัน เรื่องของความกระตือรือร้น ต้องสร้างความทะเยอทะยานนะคะ แล้วต้องรู้จักใช้เทคนิคนะคะ ให้เกิดประโยชน์ด้วย จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ ไปได้ไกลมากขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินนะอิทธิพลของไพ่หกเหรียญก็เป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆ แล้วก็ยังขึ้นถึงแปดเหรียญ ขึ้นถึงสิบเหรียญอีก รายได้การเงินมีการขยับตัวหรือมีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้น การหมุนเวียนหรือการไหลเวียนด้านการเงินค่อนข้างเกิดสภาพคล่องสำหรับคนที่เกิดปีชวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน การค้า การขายก็เกิดกำไร คนไหนที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะคะ ก็ทำให้เกิดสภาพคล่องด้วย ทรัพย์สินนะคะ หรือของมีค่าต่างๆอาจจะเข้ามานะคะ หรือมีเรื่องของการเงินช่วยเหลือผู้ใหญ่เข้ามานำโชค กับเรื่องของการเงินหรือนำข่าวดีๆ กับเรื่องของทรัพย์สินการเงินการทองมาให้คนที่เกิดปีชวดนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะเรื่องของการเงินค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการลงทุนบ้าง หรือตำแหน่งของตัวบ้าน ตัวร้านอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่มองว่านะคะในเรื่องของการเงินยังไงก็ดีนะ แต่เดือนนี้ คนที่เกิดปีชวดเองอย่าไปค้ำประกันเด็ดขาดให้หลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ อย่าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันหรืออบายมุขนะคะ เพราะอาจจะไม่ได้ส่งผลดีนะกับคนที่เกิดปีชวดเท่าที่ควรนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของเอกสารต่างๆ ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกปรับด้วย อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าการเงินสวยไหมสวยแน่นอนถ้าบริหารดีๆนะคะ การเงินการทองนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดที่ต้องมองว่านะคะ มีโอกาสพบรักที่ดีนะ ก็จะพบรักกับคนผิวขาวนะคะ หรือว่าพบรักต่างวัยนะคะ หรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำความสัมพันธ์มาให้ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาพัฒนาในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่เป็นความรักนะที่ยังมีช่องว่างนะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยอาจจะต้องแบบตรวจสอบนิดนึง คนที่เข้ามานี่เขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปชอบคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ความรักที่เหมาะสมไง เพราะอย่างเห็นที่ผลของไพ่ความไม่เหมาะสมปรากฏขึ้นนะนะ ฉะนั้นต้องไประวังตรงส่วนนี้ แต่ถ้าคนที่เข้ามาเป็นคนที่ดีพร้อม และเป็นคนที่โสด เป็นคนใจดี ฐานะดี การเงินดีนะ ก็ถือว่าคนโสดคบได้อะถ้าถามว่าคนที่เข้ามานี่เขาจะเป็นคนที่มีฐานะหรือเปล่า เป็นคนมีฐานะนะ แล้วเป็นคนแบบหากินเก่งด้วยนะ ฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่จะได้คู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ดวงนะสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ เรื่องผลประโยชน์ เป็นความรักที่ดีนะ เพียงแต่เดือนนี้จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน คู่ครองคนรักอาจจะเจ้าชู้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการนอกใจบ้างนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายเงินบางส่วนนะคะที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นนะคะ จึงทำให้เกิดปัญหานะหรือกระทบความสัมพันธ์ได้นะคะ เดือนนี้ก็ต้องกลับไปปรับกันนะ ก็มองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะ ยังเป็นความรักที่ยังรักกันอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องใส่ใจกันแล้วก็ให้เกียรติกันมากกว่านี้นะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ อยากให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็นะคะ การทำงานของม้ามไม่ค่อยดีนะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของปอดด้วย คนไหนที่ทำงานในที่ฝุ่นมากๆนี่ต้องระวังเลยนะคะ เรื่องของการติดเชื้อต่างๆ หรือการอักเสบภายในมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะโรคทางเพศสัมพันธ์ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงตาหรือสายตา อันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่ทำงานนะคะ ที่อาจจะมีความเสี่ยงนะกับเรื่องของการใช้สายตา คือคนที่เป็นช่างอ่ะต้องมีเรื่องของการออกเหล็กนะคะ หรือว่าการทำอะไรที่มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เราก็ต้องหาอะไรมาป้องกันดวงตาด้วยนะคะ จะได้ไม่มีผลกระทบนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีชวดนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้ไปใส่ใจหรือไปเตือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน เพราะผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องนะและทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากขึ้น เรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือคนไหนที่กำลังทำเรื่องกู้เงิน หรือขอทุนอยู่ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี เป็นเดือนที่จะมีโชคการเงิน ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปสร้างกุศล สร้างกุศลในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ออกไปสร้างกุศลนะคะ ข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคทานหรือทำบุญให้กับโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ผู้สูงอายุ หรือการให้ทุนการศึกษาต่างๆ จะส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันนะคะฉะนั้นถือว่าดวงชะตานะค่อนข้างราบรื่นค่ะ คนที่เกิดปีชวดวันจันทร์นี้เด่นเรื่องงาน ธุรกิจการงานจะเติบโตแล้วก็ไปได้เร็ว มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ธุรกิจการค้าการขายก็ค่อนข้างเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดี เรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ ก็เป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีโอกาสจะพบคนเก่ง พบคนขยันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักนะคะ ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจอาจจะมีความคิดที่จะลงทุนร่วมกัน หรือยังช่วยเหลือกันนี่มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดปีชวดวันอังคารนะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น โดยเฉพาะคนไหนที่นะคะ กำลังอยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานต้องอดทนนิดนึงนะคะ ถือว่าการเริ่มต้นหรือโอกาสงานใหม่ๆที่เข้ามานี่ยังส่งผลดีแน่นอนอาจจะต้องปรับตัวนะหรือต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย คนไหนที่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนงานและกำลังมองหางานใหม่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกันให้ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหากับหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าการเงินยังมาจากงานอยู่ แต่เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวบ้านนะคะ อาจจะมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าห้องอะนะคะ หรือมีค่าเช่าร้านบ้าง หรือว่าบางคนก็มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ หรือเรื่องลูกเรื่องบริวารนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่มองว่ายังเป็นเดือนที่นะคะ ยังควบคุมได้นะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นนะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน จะมีความไม่เข้าใจกันช่วงนี้อาจจะใจร้อนด้วย หรือว่าเอาแต่ทำงานฉันต้องหาเวลาเติมความหวานชื่นให้กันด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบนะคะ ตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ หรือบริเวณช่วงบนขึ้นไป อันนี้ให้รอบคอบค่ะคนที่เกิดนะคะ ปีชวดวันพุธ อันนี้ส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการทำงาน จะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ราบรื่นด้วยนะคะ เรื่องการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายทรัพย์สินนะคะ หรือการลงทุนต่างๆก็เกิดกำไรด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นนะ มีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่หวานชื่นค่ะคนที่เกิดปีชวดวันพฤหัสบดีนะคะ เด่นกับเรื่องของงานเหมือนกัน เดือนนี้อาจจะต้องพยายามประสานงานกันนะคะ ให้เกิดความลงตัวด้วย โดยเฉพาะเอกสารด้านการทำงานหรือการติดต่อธุรกิจต่างๆนะคะ อาจจะต้องตรวจสอบหรือต้องละเอียดให้มากที่สุดนะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความล่าช้านะคะ หรือว่าความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นอยู่กับเรื่องของการประสานงานหรือเอกสารที่เราต้องเตรียมพร้อมอาจจะขาดรายละเอียดนะนะคะ หรือว่าทำให้เกิดความแบบ เรียบร้อยสักนิดนึงอะนะคะ จะทำให้เรื่องของการแบบเดินเรื่องเรื่องงานเรื่องธุรกิจนี้ราบรื่นมากขึ้นนะคะ ก็ให้ระวังปัญหากับผู้ร่วมงานแล้วกัน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่นะ แต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย ถ้าหากจะซื้ออะไรก็ตามนะคะ ควรที่จะตรวจเอกสารนะคะ ให้ดีก่อนซื้อทุกรอบนะ หรือควรอ่านเอกสารก่อนเซ็นทุกรอบด้วยนะคะ คือควรจะ เรียกในเรื่องของเอกสารหรือรายละเอียดตรงส่วนนั้นมาดูนะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ซื้อทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเราต้องขอดูหลักฐานดูเรื่องของใบสำคัญต่างๆ เรื่องโฉนดด้วยความถูกต้องต่างๆ ต้องชัดเจน แล้วดวงชะตาห้ามค้ำประกันนะ อันนี้ให้ระวังโดยเฉพาะเดือนนี้ อาจจะมีคนมาบอกว่าให้ไปค้ำประกันให้หน่อยนะคะ จะไป เดินเรื่องนะคะที่จะซื้อที่ซื้อทางนะคะ หรือว่านะคะจะเดินเรื่องกู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงนะ ดวงไม่เหมาะกับการค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็เป็นเดือนที่มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกัน อันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายปัญหาโรคเครียด แล้วก็อาการปวดกระดูก แล้วก็ปัญหาด้านสายตานะคะคนที่เกิดนะคะปีชวดวันศุกร์เป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง บางคนเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการโยกย้ายตำแหน่งเกิดขึ้น หรือดวงชะตามีเรื่องของการเดินทาง หรือการเคลื่อนไหวกับธุรกิจการงานค่อนข้างมาก และอาจจะเป็นเดือนนะคะที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ดูแลเด็กฝึกงานใหม่ด้วยนะ หรือเราอาจจะต้องลงไปนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆนะคะกับเด็กรุ่นน้องอ่ะที่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ นี่ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีนะ ไม่ได้แย่อะไร รวมถึงบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองก็ต้องไปปรับปรุงในตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารนะ ก็มีโอกาสที่ลูกน้องบริวารเก่งๆนะจะเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการทำงานค้าการขายก็มีคนวัยรุ่นน่ะหรือกลุ่มคนทำงานนะคะ มาใช้บริการค่อนข้างเยอะ ฉันมองว่ายังไงงานก็ส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเกิดสภาพคล่อง แต่อยากให้ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะมีการพูดคุยกันบ้าง บางคนพบรักทางไกลด้วย มันก็มีการติดต่อพูดคุยกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่มันก็ยังเป็นความรักที่เราต้องแบบพูดคุยกันไปก่อน ปรับกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่หวานชื่น รวมถึงคนไหนที่ มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะ อิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นแล้วนะ ฉะนั้นถือว่ามีดวงที่จะมีข่าวดีด้านนี้นะคะคนที่เกิดปีชวดวันเสาร์นะคะ เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของการทำงานนะคะ หรือต้องกระตุ้นหรือกระตือรือร้นกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด รวมถึงนะคะ ระมัดระวังนะคะ มีโอกาสที่จะถูกล็อบบี้นะ หรือว่าถูกเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะคะ หรือถูกคนเข้ามาเอาเปรียบกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนไหนทำงานที่ทำธุรกิจกลางคืนนะ หรือทำงานเบื้องหลังนะคะ หรือว่าทำธุรกิจนะคะ ที่เป็นธุรกิจขายตรงแบบนี้นะคะ หรือเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลต่างๆ หรือว่าคนไหนที่ทำการค้าการขายกับคนต่างชาติ อันนี้มองว่ายังเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ ก็ต้องแบบพยายามขยันกับเรื่องของการทำงานนิดนึง เพราะเราจะออกก็จะขี้เกียจหน่อยนึงอ่ะ ไม่อยากทำอะไรนะคะ อยากจะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ต่างๆนะคะ หรือว่าอยากจะไปกินไปเที่ยวตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากทำงาน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องให้เราแบบติดพันน่ะ อย่างเช่นติดเกม ติดซีรีส์นะคะ หรืออยากจะไปเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่จะต้องระวังเลยคือการติดการพนันเนี่ย ต้องรอบคอบ ไม่งั้นการเงินการทองนี่จะรั่วไหลออกไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดวงนี้มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะ คนที่เข้ามาไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ ก็เป็นความรักที่ไม่ได้เป็นความจริงใจอะนะคะ ก็เป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องระวังเหมือนกัน ปัญหาเรื่องของมือที่สาม หรือคู่ครองรักก็ไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ แล้วก็เห็นแก่ตัวด้วยนะคะ เอาแต่ความสุขส่วนตัวนะคะ ไม่เคยนะคะ ใส่ใจคู่ครองคนรักเลยนะ อาจจะมีปัญหากันได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมนี่ก็ไม่สนใจแฟนเลยนะ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้เรื้อรังมาเรื่อยๆนะคะ ฉันก็ต้องไปปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็หาเวลาเติมความหวานชื่นให้กันและกันด้วย คนที่เกิดวันเสาร์นี่ต้องมองว่านะคะ เป็นเดือนที่จะถูกตรวจสอบทั้งเรื่องงานนะคะ แล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยนะ ฉะนั้นนะคะเราต้องแบบใส่ใจกับเรื่องงานและทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อย่าให้กิเลสนะ หรือให้ความไม่ถูกต้องเข้ามาควบคุมจิตใจ เพราะเดือนนี้อิทธิพลของไพ่ปีศาจนะคะ เข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะ จิตใจก็จะภาวะพะวงนะคะ คิดไม่ตกนะคะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะออกนอกลู่นอกทางได้ตลอดเวลานะ ฉะนั้นนะคะไพ่ปีศาจใช้ให้เกิดประโยชน์จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด โดยเฉพาะเรื่องของแรงบันดาลใจ เรื่องของกลุ่มบุคคลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสายงานสายอาชีพนะ ทุกอย่างต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของนะคะ การสื่อสารการเจรจาต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของความรู้สึกเรื่องของกิเลสเรื่องของความไม่ดีไม่ว่าจะมาจากตนเองหรือกับบุคคลภายนอกนะซึ่งอาจจะเข้ามานะทำให้เรานะคะลืมเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีเรื่องของการทำงานที่เป๋ไปเลยนะฉะนั้นต้องวางแผนแล้วก็ ตั้งโปรแกรมของตัวเองให้ดีนะจะทำให้นะคะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็อิทธิพลของไพ่การติดเชื้อต่างๆจะติดเชื้อได้ง่ายอาการปวดกระดูกนะคะโรคที่มีการฟักตัวแฝงตัวนะคะหรือมีการขยายตัวนะคะภายในร่างกายโรคทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะโดยเฉพาะนะคะ บางคนเนี่ยมีเรื่องของการนะคะ ติดนะคะเครื่องดื่มนะคะที่อาจจะเป็นเครื่องดื่มที่มึนเมาหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีประโยชน์นะคะนี่ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะไม่งั้นมันจะส่งผลลบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะก็มองว่าเดือนนี้น่ะเป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆนะคะคนที่อยู่ในวันที่ดีนะคะก็เติบโตแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีไพ่การเงินนะเข้ามาสถิตก็มีให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาเงินนะคะแล้วก็อาจจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญไปเรียนต่อคนที่มีอิทธิพลของไพ่การทำงานก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานตำแหน่งหน้าที่หรือธุรกิจเห็นไหมคะส่วนคนที่มีอิทธิพลของไพ่นะคะความรักหรือความสุขนะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริการนะคะหรือนะเป็นคนที่ต้องประสานงานกับบุคคลปริมาณเยอะๆ อันนี้ก็มองว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แต่ถ้ามีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เราต้องระวัง เพราะมันจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ และอย่างที่พูดไปนะคะ ถ้าควบคุมความรู้สึกไม่ได้นะ มันก็จะส่งผลลบระยะยาวนะคะ ฉะนั้นก็ไปปรับดูนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือนะคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และก็วันศุกร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องมีการปรับปรุงกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อาจจะต้องแบบทำแบบสอบถามนะในกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ว่ามีความพึงพอใจกับธุรกิจมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะ กระตุ้นกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต่อไปนะหรือว่าตรงไหนที่เป็นข้อเสียนะคะก็ไปปรับหรือไปแก้ไขตรงส่วนนั้นนะคะก็จะทำให้นะเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะก็มองว่ายังไงงานก็เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่านะคะ ถ้ามีปัญหาด้านการเงินจะสามารถแก้ไขไปได้ แต่ถ้าคนไหนกำลังรอในเรื่องของการเงินอยู่มีโอกาสที่จะมีข่าวดี หรือมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้างนะคะ แต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่แสงสุขบอกการที่เราอยู่เป็นโสดอาจจะเป็นช่วงที่ดีนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องใจเย็นๆกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วยนะ ก็คือคนโสดไม่ต้องการผูกมัดอยู่แล้วแหละนะคะฉะนั้นนะคะคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ ก็ค่อยๆนะศึกษาดูใจกันหรือเป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับกันหรือทำความเข้าใจกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ปัญหาด้านสายตา ปัญหาโรคเก่านะ แล้วก็อาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ